สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ PGN Studio นะครับสตูดิโอที่มีการย่างหมูมากกว่าการถ่ายทำครับผมเจเอนะครับวันนี้ยังฉายเดี่ยวอีกหนึ่งวัน นะฮะน้องหนูนาติดเผาถ่าน <laughs> ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมี EP หนึ่งที่ จะไปดูในเรื่องของการเผาถ่านนะครับ ติดตามนะฮะก็ จะใช้ชื่อว่า คนเอาถ่าน <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็มีอีกหนึ่ง ตำนานอีกหนึ่งเรื่องเล่าคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในเรื่องของความหลอน นะฮะได้ติดตามนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนนะฮะคงจะเคยได้ยินนะครับสำหรับในเรื่องของตำนานต่างๆนะฮะอีกหนึ่งตำนาน <laughs> ไอ้แบ๊ก มันจะดีอยู่แล้วเดี๋ยวจะลืม แบ็กลงก่อนครับ หมูหมดแล้วลูกหนูนาไม่ได้มาลูกหนูนาไม่ได้มาอ๋อจะหาพี่หนูนานี่เอานู่น หาพี่หนูนาหน่อย พี่หนูนาเอาลงไปทำงานก่อนไป ไม่มีหมูแล้วไปเร็วกูจะลืมเลยมึงนี่ไปพี่หนูนาหมูหรอกไป เดี๋ยวดึงฟิวก่อนมันจะง่ายๆอยู่แล้ว